สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการกู้รหัสเมื่อรหัสเราโดน Hack หรือเกิดการโจรกรรม ในส่วนตรงนี้รหัสผมโดน Hack สดๆร้อนๆเลย ขั้นตอนแรกเราต้องใจเย็นก่อนนะครับ ให้เราทำการเข้าไปที่ ROBLOX Support ในส่วนของลิงก์ผมจะแนบไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เมื่อเราอยู่ในหน้า ROBLOX Support แล้วเราทำการกรอกข้อมูลดังนี้เลยครับ หนึ่ง ข้อมูลติดต่อให้เราใส่ชื่อจริง เป็นภาษาอังกฤษต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ สอง ที่อยู่อีเมล ต้องเป็นอีเมลที่สามารถติดต่อได้จริง หรือถ้าเป็นอีเมลที่เคยยืนยันใน ROBLOX มาก่อนได้ยิ่งดีเลยครับ สาม ยืนยันอีเมลเมื่อกี้อีกครั้ง สี่ ชื่อผู้ใช้ให้ใส่ชื่อ ROBLOX ของเราที่จะทำการกู้รหัส ส่วนต่อมาเป็นรายละเอียดปัญหา ส่วนแรกจะถามว่าคุณกำลังมีปัญหากับอุปกรณ์ใด ให้เราเลือกอุปกรณ์ที่เราใช้เลยครับ ส่วนของผมจะเป็น พี ซี ต่อมาส่วนที่สองจะถามว่าประเภท หมวดความช่วยเหลือ ให้เราเลือกอันที่หนึ่งนะครับ Account Hack or Can Not Log In เสร็จแล้วมันจะให้เราเลือกว่าเรามีปัญหาอะไรกับรหัส ส่วนของผมจะเป็นอันแรก Account Hack เพราะรหัสผมโดน Hack นั่นเอง ต่อมาส่วนสุดท้ายคำอธิบายปัญหาให้เราป้อนเหตุผลลงไปว่าเกิดอะไรขึ้น มีหลักฐานหรือเปล่า ถ้ามีก็ให้ใส่เหตุผลส่วนของหลักฐานเพิ่มเข้าไป ถ้าไม่มีหลักฐานการเติม Robux ให้ใส่เหตุผลตามนี้เลยครับ เหตุผลที่ผมใส่คือ บัญชีของฉันถูก Hack ช่วยฉันด้วย แต่ถ้ามีหลักฐานการเติม Robux ให้ใส่เหตุผลตามนี้เลยครับ เหตุผลที่ผมใส่คือ บัญชีของฉันถูก Hack ช่วยฉันด้วย ฉันมีหลักฐานการซื้อ Robux เสร็จแล้วให้กดส่ง หลังจากนั้นจะมีอีเมลส่งมาให้เรา อีเมลแรกที่ส่งมาจะเป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเฉยๆให้เรารออีเมลที่สองนะครับ ขึ้นอยู่แต่ละคนนะครับว่าอีเมลสองจะส่งมาช้าหรือเร็ว ในส่วนของผมใช้เวลาหนึ่งวันเลยครับ เมื่ออีเมลที่สองส่งมาจะเป็นดังนี้นะครับ แต่บางคนอาจจะเป็นอีกอีเมลหนึ่งนะครับ หลังจากกรณีของผมจะมีอีกอีเมลหนึ่งนะครับ ในกรณีของผมทางทีมงาน support ขอหลักฐานเพิ่มเติมเป็นสลิปการเติม Robux ครั้งแรกของผม ให้บันทึกรูปภาพเป็น เจ พี จี หรือ พี เอ็น จี ก็ได้ครับ แล้วตอบกลับข้อความทีมงาน support ไปเลยครับ หลังจากนั้นให้รอเหมือนกันครับ ในส่วนของผมใช้เวลาหนึ่งวันเหมือนเดิมครับ แล้วจะมีอีเมลให้เราทำการ reset password มานะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ บางคนอาจจะมีอีเมลที่ให้เราทำการ reset password ได้เลย แต่ของผมจะมีข้อความตอบกลับมาแบบนี้แล้วให้เราทำการกดกริ่งตามที่ทีมงานบอกเพื่อใส่ที่อยู่อีเมลที่เราต้องการ reset password หลังจากนั้นจะมีเมล reset password มาให้เรากรอกรหัสใหม่ ในส่วนของผมกรอกเรียบร้อยแล้วครับ เป็นอันเสร็จสิ้น เพิ่มเติมนะครับ ทางทีมงานจะแนะนำให้เราเพิ่มความปลอดภัยโดยการล็อกรหัสสองสเต็ปและแนะนำให้ยืนยันเบอร์โทรและอีเมลนะครับ และอีกอย่างผมโดนแฮกเกอร์ใช้ Robux ของผมหมดเลย ทางทีมงานได้บอกให้เราทำการบันทึกรูปภาพในส่วนสินค้าที่เราไม่ได้ซื้อในขณะที่เราโดน Hack และส่งกลับไปหาทีม ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และถ้าติดปัญหาอะไรสามารถคอมเมนต์มาเลยครับ